สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้จะมาดูความคืบหน้านะฮะ นี่นะครับ ฮะ โอ้โห นี่ขุดไปลึกกี่ถุมเนี่ย
อ่า เออ
ฮะ เอา เอาสักกี่วง
เออก็ยังไม่ทราบสงสัย
เขาจะให้ขุดไปเรื่อยๆ
มันมี
นี่สี่วง
อืม เออมันมีสี่วง
จะเอาทั้งสี่วงเลยเหรอ
อืมก็ยังไม่ทราบอยู่
ไม่ทราบเลยนะ ก็ขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ ครับก็ขุดไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ก็ผมจะขุดวันนี้ก็จะเอาเม็ดสักเอาเม็ดสามสิบเสียก่อน
อ๋อ เมษาสิก่อนนะ
อ่ารอรอช่างตั้มว่าจะเอาลงหมดไหม
อ๋อ เออ
เออนั่นก็เอาไว้พรุ่งนี้ขุดต่อ
เอา อ๋อ นี่ก็ขุดกะว่าจะขึ้นไม่ได้เลยนะ ต้องมีบันไดหย่อนลงไปนะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ครับนั่นดี
โอ้โห นี่ก็ขุดเอาจริงเอาจังเลยนะ ขุดเต็มๆเลยเนี่ย
อืม อืมถ้าถ้าขุดลึกก็ดี
เออ ดีนะ
อืมเพราะว่ามันจะไม่เต็มเร็ว
มันก็ได้นานเต็ม ไม่เต็มเร็วนะ
อืม
ที่ของผมแล้วมันแค่สองวงเองนะ
เหรอ
เออ
อืม
สองวง แต่มันก็ซึม ซึมอยู่ เพราะไม่ได้ใช้ตลอดเวลาไง
ครับครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี เราก็มาดูกันนะครับ วันนี้ อ่า โอ้ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โน เอฟ ซี นะ ข้างในล่ะเสร็จหรือยังนะครับ นี่นะ ข้างในเสร็จแล้วนะครับเนาะ แต่พื้นยังแค่นั้นเอง แต่ข้างฝานี่เสร็จหมดแล้วนะครับ มีการฉาบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ฉาบไปแล้วเนาะ ข้างในฉาบไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ ข้างในก็ฉาบไปแล้วนะครับ นี่ มาดูกันนะครับ ข้างนอกนี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ด้านคงด้านข้างก็โอเคหมดแล้วเนาะ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะ โอ้ นี่นะฮะ เอฟ ซี นะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เสร็จแล้ว ก็ดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ก็บ้านแมงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ มาดูกันนะ บรรยากาศนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ช่างว่างนะครับ ก็ขุดนะครับ นี่โอ้โหนะ
<laughs> โทษโทษ
เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โหลึกมากนะตอนนี้ต้องท่วมหัวเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าถ้าเอา เมตรห้าสิบก็
ท่วม
เออท่วมหัว
อ๋อท่วมหัวนะ
อันนี้เมตรสามสิบแล้วนะ
อ๋อเหรอ ต้องเอาเผื่อไว้อีกหน่อยไหม
ครับ
อ๋อ
เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยขุดใหม่
พอขุดใหม่เนาะ
อืม
โอ้โหนี่ฮะ
เอาลงสี่ท่อนั่นแหละ
สี่ท่อ นะครับสี่ท่อท่อละแปดสิบนะ
อืมแปดหรือหกแปดไหม
หก หกมั้งน่าจะหก
ครับ
หกหกสิบเซนหรือยังไง
นั่นเอง
เออหกสิบเซนอ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละเนาะ
เออ หกสี่ สองเมตร
อ๋อก็สองเมตรสี่สิบอ่ะ
เออ
ก็เราก็จะขุดถึงเมตรห้าสิบถ้าสองเมตรก็โอ้ย
อ่า
ลึกนะ <laughs> เมตรห้าสิบนี่ก็ยังลึกอยู่
ลึกลึกลึกอยู่นะโอ้โหอ๋อนี่ครับ เอฟ ซี ฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นก่อนแล้ว
อือหือ เยอะมาก นะครับ
ก่อน แล้วก็จะสาบปูนครับ
ฉาบปูนอีกเหรอมันฉาบตรงไหนอีกอ๋อเหลือตรงหน้าเนี่ย
ครับเหลือตรงนี้หน่อยนึง
ตรงนี้หน่อยนึงนะครับอ๋อยังเหลืออยู่นิดนึงนะ
เดี๋ยว
ไม่มีปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับอ่ะแล้วช่างตั้มไป้ไหนเนี่ย
โอ ขอบคุณมากครับสั้นๆไปสกลครับ
ฮะ ไปทำอะไร
เออมีธุธุระ
อ๋อ
ไม่ได้ถาม
อ๋อเนาะ
<laughs> เออไม่ได้ถาม
ไปกับพอลลี่เนาะ
เออครับสงสัยนั่นแหละก็ต้องไปกับคันดี้แน่นอน
อ๋อ ช่างตั้มเขาก็ไปกับพอลลี่นะครับนี่ฮะ
ขอบคุณมากๆครับทุกคนนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวลุงวาก็จะไปสาบปูนต่อนะครับทีนี้นะครับ
อ่ะลุงหว่างแกจะไปฉาบปูนต่อนะครับตอนนี้เราก็
โอเคแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับรอสั้นๆนะครับ
มาดูบรรยากาศทั่วไปนะครับตอนนี้เนาะ บรรยากาศทั่วไปนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับวันนี้ ในสวนยางนี้นะครับเนาะ อ่ะ เราก็มาดูกันนะครับเย็นเย็น เย็นเย็นส่วนมากเขาก็จะ ไปที่แปลงผักนะครับแปลงผัก ไปดู ไปทำผักของตัวเองนั่งมั่งนู่นนี่นั่นมั่งนะครับเนาะอ่า นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศทั่วไปนะครับ ช่วงเย็นนะครับวันนี้ อากาศรู้สึกว่าน่าจะไข้ๆหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเนาะ เพราะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนแรกก็ร้อนๆเดี๋ยวนี้มันหนาวฮวบฮาบลงมาเลยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ ต้องมาดูสุขภาพตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ นี่นะฮะ โอ้โห ใครเอ่ยนะครับ มาดูนะครับ แปลงผักเริ่มเริ่ม มีเหล่าบรรดานะครับ พวก YouTube ทั้งหลายนะครับ ก็มาดูกัน นี่นะฮะ ภาพรวมๆเนาะ อ่า นี่นะฮะ
สวัสดีพี่แดง
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ชาลีกลับแล้วเหรอ
พี่ชาลีกลับไปเรียบร้อยนะครับเนาะ อา ลาแล้วกกอกนะ
ลาแล้วก็กอก
อ๋อ นี่นะฮะ
ลาแล้วจอกกอกกอกเจอช้างไปหนึ่งฝูง
อา เหรอ โอ้โฮ
ผมลบทิ้งเลยนะเมื่อวาน
ลบทิ้งเลยเหรอ?
ผมลบเลยไม่แก้
อ๋อ
ทิ้งเลย
โอ้โฮ นะ นี่นะครับ โอ้โฮ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าแปลงผักข้างในเนี่ย มีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ อา นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับนะ ต่อ อี พี หน้าเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ